เฮียมีไฟกันจัด
กูปัดกรอบไปแล้วอ่ะ ให้กูจูไหม
โอเคพี่เอา
1934
189
ไม่ใครปัดเกาะให้คนปัดเกาะจู
พี่ชอนพี่บอย
1934พี่1934
ให้เขามาจอดตรงนี้
พี่ปัดกรอบไปละ
พี่ส่งโลไปบอกแล้ว
ให้เขามาจอดข้างในนะ
เอาเลยครับ
โหลไอ้กับสตาร์ทเราเยอะขนาดนี้ อย่างนี้ก็ได้
ธันวาธันวา
เนี่ยพี่บอยนี่หรอ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไป
ครับ
โอ้เยอะเกินพี่
ธันวามาคนเดียวเหรอ
บอกแล้ว
เก็บดีเก็บดีลั่นเลยลั่นเลยเก็บ
ฮะ
ไม่ได้เก็บ
ไม่ต้องเก็บต้องเก็บค่าเลยค่าเลย
กูเก็บกูเก็บกูเก็บสวย
ตอนได้ตอนวิ่งตอนวิ่งตอนวิ่งดิ
ตอนได้ ตอนได้ให้ตอนวิ่ง
ใครใหญ่เฮีย
คืออะไรวะ อ๋อ กูตายเหรอ
ตายดิ
ตอนมา
มันมีสีขาวแขนยาวนะมันมีสีขาวแขนยาวนะเนี่ยคนหน้าน่ะ
หัวแดง
หัวแดงไม่ใช่หัวขาวหัวขาวดิ
ตายตายตาย
มันตายแล้วเกิดปะวะบอด
พี่เก็ตพี่เก็ตพี่เก็ต
เกิด
สัตว์
ไอ้ธันวามันมาเล่นคนเดียวเหรอแก๊งมึงไปไหนหมดวะธันวา
ดักเลยดักเลยเนี่ยชุดเขียวชุดเขียวชุดเขียว
ช่วยพิมพ์หน่อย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  เสื้อขาวนี้ไม่ใช่นะเสื้อขาวนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่โลหะโลหะไม่ใช่โลหะไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่
ไปโฟกัสเพื่อนก่อน
ข้างหน้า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 เพื่อนแขนยาว
ร้อยวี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 
เสื้อขาวแขน
แขนยาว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 
สวนเอง
อะไรนะ
สวนเอง
อะไรบ้าง
กูแทงเพื่อนแล้วกันฮัลโหลน้องไหวชิวไหวชิว
ไหวไหวพี่ไหว
ไอ้เสื้อขาวขวามือไม่ใช่หัวแดงหัวแดงเอาหน่อย
หัวแดงไงวะ
รับให้หน่อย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 
เนี่ยชุดเขียวชุดเขียว
เอามาพี่กอฟ
เยอะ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 เลย หัวแดงหัวแดงตามไปนี่หัวแดงหัวแดงหัวแดง
สวย
เกี้ยขายาวเกี้ยขายาวเกี้ยขายาว ไอ้เป็นดินะอันนั้น
เพื่อนโดนเพื่อนโดนใช่ป่ะโดนป่ะ
ไม่โดนนะเจ๊เจ๊
กวยวิ่ง
นี่ไงนี่ไงไม้น่ะเอาเฟนดี้เหรอ
เออปีนวันนี้อย่าขึ้นไปเลย
เออมึงอยู่ไกลๆมันเดี๋ยวนัวเออ
เอาคนนี้เอาคน
พี่เก็ตมาทั้งแก๊งใครจะไหว
ไอ้เป็นดิยักษ์ตัวน้อง
ตายตายตาย
เสื้อขาวเสื้อขาวเสื้อขาวนี่
เสื้อหนาวแขนยาวแขนยาว
เสื้อขาวไหนวะเสื้อขาวไหนวะ
เออเขาไหน
นี่ไงเสื้อขาวเนี่ย
ตายปะไม่ตายไม่ตายปวดบู
ไอ้บอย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 
หลังเก็บหลังหลังหลัง
เพื่อนนี่หว่า
กูตายนะกูตายนะ
ไหนอะทางไม่ตาย
ตาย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 
หัวตาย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 
อย่าไปอย่าไป
เฮ้ยให้มันมานี่ดิมันวิ่งไปไหนตอส
ตอไปไกลจังอ่ะเฮีย
ตอสมึงวิ่งมากับเพื่อนดิน้อง
วิ่งกลับมา
ถอยมากลับมากลับมา
ตอนมึงขึ้นบนกองดิขึ้นบนกองเลยขึ้นบนกองเลย
ปัดเกาะเลยปัดเกาะไปเลยปัดเกาะไปเลย
โหคืออะไรเนี่ยตรงนี้
ว้า
ออกตัวนี้เหรอ
อ๋อไวเวแล้วก็ปู
เอาเข้าแก๊งไปเลย
ได้แล้ว
งานบ้านต่องานบ้านงานบ้านงานบ้าน
จะมาแล้วงานบ้านจะมา
934
นี่เลย
ครับพี่
งานบ้าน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 ต่องานบ้านต่องานบ้านต่อ
รถว่างมากไปด้วยดิ
ไปเลยเนี่ยมึงแบบ
โอ้ยพี่มือ
เอาแล้วพี่จูนบ้างเนาะ
ไม่หิวนะไอ้เราก็ปั๊มเพนะรวยจัด
ไม่ จริง
ไอ้ไรเอารถจอดไว้ไหนนี่
ปล่อยกูยืนเหงาเลย
รถมวย
หายเหรอ
เออแต่
กูไม่มีรถแล้วนะ
เฮ้ยไปกันด้วยดิพาไปเบิกรถหน่อยพาไปเบิกรถหน่อย
โบ
เฮ้ยพาไปเบิกรถหน่อยบ้านเดี๋ยวมารับเพื่อน
นะครับ
อยู่พาวนะพี่
ขอแบบนิดนึง
บิ๊กแว็บอะ
บิ๊กแบบเฮียอะไรทิ้งกูไอชิบหาย
ไม่มีนะไม่มีใครทิ้งนะ
ไอควย
ทำไมอะฮะ
แม่งทิ้งผมไว้อยู่ที่บ้านไว้
ทำไมไม่ให้แจกก่อนนะ
อยู่ไหนอะ
อยู่กันตั้งเยอะเนี่ย
เดี๋ยวแจกรถดิป้าป้า
เบิกเนี่ยแจกรถก่อน
ใครไม่มีรถอ่ะ
ต้องซื้อบัตรป่ะ
บอก
หรือเปล่า
ผมไม่มี
งั้นยังไงไปซื้อบัตรแล้วก็ดูว่าใครมีไม่มีรถตัวเองเพราะมีตั้ง6 คัน
เอางี้ไปรวมมันแลนดำดักแชทหน่อยรวมแลนดำปะแจกรถ